ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าอาจารย์ดวงแก้วเทียนสวัสดิ์กิจผู้อำนวยการโครงการบัณฑิตศึกษา คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ได้รับรางวัลเรียนดี ทุนภูมิพล จากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามดังต่อไปนี้ วารสารศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวณัฐนรีกิติมงคลชัย นางสาวภูสนิสาหิรันวานิชกุล เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวพัฒนันชาติอุดมเดช นางสาววรัตยาปัทมวิสูตร นางสาวเพชรรัตน์หิรันรัตนากร นางสาวสิริยาสำเภา นางสาวเมษาวดีวุฒิประพันธ์พงศ์ นางสาวทยนันท์ณสงขลา นางสาวจริยาพร้อมสมบูรณ์ นางสาวพิชยานินเผือกผ่อง นางสาวนิชการบุตรประดิษฐ์ นางสาวโชตินัทเอี่ยมจันพวง นางสาวนราพัฒน์อัญชนานันท์ นางสาวสิริรัตน์ยอดมงคล นางสาวนิชมนโลหะขจรพันธ์ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวทันจิราคงพิทยาพันธ์ นางสาวสาริสาบุญประกอบศักดิ์ นายวิมนัสราชประดิษฐ์ นายวิทาวินทาเอื้อ นายถาปนาถโกสินทรการ นางสาวเกษนกดีขุนทศ นางสาวนภัสสิริอาชาวัฒนา นางสาวพัชรินทร์คุ้มเจริญ วารสารศาสตร์บัณฑิต นางสาวอันธิกาพรหมทอง นางสาวสุทธิดาตรีทวีลาภ นางสาวยลดาอมรศิลป์ นางสาวพริมรตาสิริพงศ์ นางสาวขวัญจิราจุฑาสันติกุล นางสาวจิรพัฒน์โพอุทัย นางสาวสุธิดาสวนพันธ์ นายธนพงษ์ทัศนานุกุลกิจ นางสาวกมลรักแก้วสีเขียว นางสาววสมนหมา นางสาวอนัญญาจาง สาขาวิชาสื่อมวลชนศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวภูริชยาอัศวะเดชเมธากุล นายเจพันธ์ยุวพันธ์ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวอภิชยาพัฒนาสิริมงคล นายพิชาภักดิ์สุขเข นายเกริกเกียรติวีระวุฒิพงศ์ นางสาวชวิสาเกียรติเชิดแสงสุข นางสาวชัญญาเกียรติเฟื่องฟู วารสารศาสตร์บัณฑิต นางสาวเจนนี่เฟโลเมนาวอนเดอร์สไลน์ นายธนคัตชาวประดิษฐ์ นางสาวอรยาสมบัติเจริญนง นางสาวพริมาพงพาณิชย์ นางนายปกป้องเวชกาญจนา นางสาวธนาภาพงพิลาสาร นางสาวอัญมณีเมธยานันท์ นายกาสิพัฒน์วงวิทย์กำจร นางสาวเบญญาภาตรีรัตจารุ นางสาวพัสวีกาญจนพันธ์ นางสาวพันชิตาจันประเสริฐ นางสาวเจษลิสามาเซียก
อ่านเร็วไปสามคน
นางสาวอาทิตยาทองวิชิต นางสาวปรียาพรกิจพิทักษ์ศิลป์ นายชาตรีวลัยสุวรรณวลัยกร นางสาวสิริประภาเพชรมงคล นางสาวสุภสิตาพิทยาคุณ นายสุพัฒน์ศรีสง่า นางสาวธนทรปีตะวัน นางสาวทันชนกสอนเศรษฐกุล นางสาวทัศรันจันนบ นางสาวยี่ฉางเฉิน วารสารศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวสุดารัตน์สุขพิลาภ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวธัญธรนิตินันท์ นางสาวธัญพรธเนศรุ่งโรจน์ นางสาวนีรชาค้าขาย นายธนากรเรืองกฤษ นางสาวธนพรคนึงจิต นางสาวชนัญญาการรักบริสุทธิ์ทิศรี นางสาวพรชนกนิธิพรศรี นางสาวธมนทรแน่นหนา นางสาวบรมนลุ่งพานิช นางสาวพรทิพย์มณีวัฒนโรจน์ นางสาวอภิสราวงศ์สนิท นางสาวอภิสราบุญยฤทธิพูลสิริ นางสาวอาทิตยาพิมพาคำ เกียรตินิยมอันดับสอง นายธนพัฒน์พรหมพัฒน์ นางสาวณัฐมนทีคาวงศ์ นายไพฑูรย์ศรีบุญเรือง นางสาวณัฐนิชาอินโพ นายปณิธิยิ้มละไม นางสาวณัฐฐาปาตีเลิกสำราญ นายสุภวิทย์สุขสถิต นายกิติพัฒน์สมเจริญ นางสาวจักษนาอุตราศรี นางสาวนภัสสรบุษราคำสกุล นางสาวนันทิวันสุขสุวิทย์ นายชัตพงศ์อินคง นายรัชพลตันฉายงาม นางสาวณัชชาเมคาสวัสดิ์วงศ์ นางสาวภวรันพุกเจริญ นางสาวปาลิตาใจปลื้ม นางสาวภูมิการอัศวเลิศพลากร นางสาวพิชยาพรจำปีเพชร นางสาวปรินทร์ปิตาสวัสดิ์ วารสารศาสตร์บัณฑิต นายมนประเสริฐสายบัวทอง นางสาวขวัญหฤทัยอินตาพวง นางสาวพวงหยกคำคันธริศ นางสาวนิชาพัฒน์แดงปง นางสาวอภิษฐานิรัตติไสย นางสาวโยธกาบุญชู นายธนวัฒน์หลวงแสน นายณัฐวัฒน์ศาสตร์ประถม นายอธิวัฒน์เพลิดพลาว นายธนพัฒน์งามผล นายสรุตอธิการิ นายสรันธรรมเนียม นางสาวสุพัชชารานรอน นายนนทกฤษเศรษฐชัย นางสาวนพธรรมกาญจนศูนย์ นายจิรทัศน์สุทัศน์ณอยุธยา นายรัชตะธีรัตตินันท์ สาขาวิชาสื่อมวลชนศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวธัญญามาศชาญชัยวัฒน์ นางสาวนันทินีจิราธิยุทธ นางสาวธันวรัตน์ชูภู นางสาวคณิสาจิระเสวีนุประพันธ์ นางสาวลักษิกากาทอง เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวนิชาภาไตรทิพย์พานิช นางสาวปณิชาวรศรี นายณัชนนท์เอกรังสี วารสารศาสตร์บัณฑิต นางสาวปันธารีสุราฤทธิ์ นางสาวผานิตาเจริญผล นางสาวพิชยาบรรพต นางสาวพัสพรเกษมบุญชัย นายรัฐนนท์มั่นเกษมวิทย์ นายพศวัฒน์ชยาริน นายนพรัตน์ถาวรวิสิทธิ์ นายเวนิชเมฆธนสาร นางสาววริศราศรีเจริญจิต นางสาวณัฐธิราปวีพงษ์ลดา นายณภัทรอนันควานิช และนางสาวนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ